อานิสงส์ของการสวดมนต์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี การสวดมนต์เป็นการระลึกถึง พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เมื่อจิตมีที่พึ่งคือพระคุณพระรัตนตรัย ความกลัวก็ดี ความสะดุ้งกลัวก็ดี และความขนพองสยองเกล้าก็ดี ภัยอันตรายใดๆก็ดี จะไม่มีแก่ผู้สวดมนต์นั้นแล ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตได้กล่าวว่า ยังมีคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการสวดมนต์มีประโยชน์น้อย และเสียเวลามาก หรือฟังไม่รู้เรื่อง ความจริงแล้วการสวดมนต์มีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์ท่านมีคุณวิเศษอย่างไร พระธรรมคำสอนของพระองค์มีคุณอย่างไร และพระสงฆ์อรหันต์อริยเจ้ามีคุณอย่างไร การสวดมนต์ด้วยด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิ และใช้สติพิจารณาจนเกิดปัญญาและความรู้ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์ คือการทำให้ท่านเป็นผลจนสำเร็จเป็นอรหันต์ ที่กล่าวมาเช่นนี้มีหลักฐานปรากฏในพระธรรมคำสอนที่กล่าวไว้ว่า โอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มีห้าโอกาสด้วยกันก็คือ หนึ่ง เมื่อฟังธรรมที่ถูกต้อง ซึ่งสอนเรื่องกรรม ศีล และภาวนา สอง เมื่อเมื่อแสดงธรรมหรือ ก็คือ เมื่อเข้าใจถึงธรรม ก็พอใจจะสอนธรรมให้ผู้อื่นรู้ด้วย สาม เมื่อสาธยายธรรม นั่นคือการสวดมนต์อย่างมีสมาธิ สี่ เมื่อตรึกตรองธรรม หรือเพ่งธรรมอยู่ในขณะนั้น หมายความว่า รู้ถึงความหมายโดยรวมของธรรมนั้น ห้า เมื่อเจริญวิปัสสนาญาณ คือพิจารณาทุกสิ่งด้วยธรรม การสวดมนต์ในตอนเช้าและในตอนเย็น เป็นประเพณีที่ปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนา บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายต่างพากันเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ โดยแบ่งเวลาเข้าเฝ้าเป็นสองเวลา นั่นคือ ตอนเช้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม ตอนเย็นเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการชำระล้างจิตใจที่เศร้าหมองให้หมดไป เพื่อสำเร็จสู่มรรคผลพระนิพพาน การสวดมนต์นับเป็นการดีพร้อม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ทั้งสาม คือ หนึ่ง กาย มีอาการสงบเรียบร้อยและสำรวม สอง ใจ มีความเคารพ ต่อคุณพระรัตนตรัย สาม วาจา เป็นการกล่าวถ้อยคำสรรเสริญถึงพระคุณอันประเสริฐของพระรัตนตรัย พร้อมเป็นการขอขมาในความผิดพลาดหากมี และกล่าวสักการะเทิดทูนสิ่งสูงยิ่ง ซึ่งเราเรียกได้ว่าเป็นการสร้างกุศล ซึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดทีเดียว ถ้าหากท่านทั้งหลาย หรือบุคคลใดได้สวดมนต์เช้าและเย็นไม่ขาดแล้ว บุคคลนั้น ย่อมเข้าสู่แดนพระอรหันต์อย่างแน่นอน การสวดมนต์นี้ควรสวดมนต์ให้มีเสียงดังพอสมควร ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์แก่จิตใจตนและประโยชน์แก่จิตผู้อื่น ประโยชน์แก่จิตตนคือเสียงในการสวดมนต์จะกลบเกลื่อนเสียงภายนอก ไม่ให้เข้ามารบกวนจิต ก็จะทำให้เกิดความสงบอยู่กับบทสวดมนต์นั้น ทำให้เกิดสมาธิและปัญญาเข้ามาในจิตใจของผู้สวด ประโยชน์แก่จิตอื่น คือผู้ใดที่ได้ยินได้ฟังบทสวดมนต์ จะพลอยได้เกิดความรู้สึกเกิดปัญญา มีจิตสงบ ลึกซึ้งตามไปด้วย ผู้สวดก็เกิดกุศลไปด้วย โดยการที่ โดยการใช้เสียง เหล่าพรหมเทพที่ชอบฟังเสียงในการสวดมนต์มีอยู่จำนวนมาก ก็จะมาชุดมาชุมนุมฟังกันมากมาย เมื่อมีเหล่าเทพเข้ามาล้อมรอบล้อมตัวของผู้สวดอยู่เช่นนี้ ภัยอันตรายต่างๆที่ไหนก็ไม่สามารถก้ำกลายผู้สวดได้ ตลอดจนอาณาเขตและบริเวณบ้านของผู้ที่สวดมนต์ย่อมมีเกราะแห่งพรหมเทพและเทวดาทั้งหลายคุ้มครองภัยอันตรายได้อย่างดีเยี่ยม